Start แล้วก็ไปที่ Control Panel จากนั้นเลือกไปที่ Network and Sharing Center นะคะ
สองศูนย์หนึ่ง
ดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เลือกไปที่แถบ Change Adapter Setting นะคะ จะเจอ Local Area Connection ให้คลิกขวาเลือกไปตรงคำว่า Property แล้วก็เลือกหัวข้อนี้นะคะ Internet Protocol Version สี่
วันนั้น
วงเล็บ ที ซี พี slash ไอ พี วี สี่ นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป
ครับ
จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการเซตวงแลนเลยนะคะ อยู่ในวงเดียวกับตัวเครื่องบันทึกเวลา เครื่องบันทึกเวลาของเราเมื่อสักครู่นี้จะเซตอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย แต่ตรงนี้จะเซตซ้ำกันไม่ได้ เราต้องมาเลือกเป็น use the following ไอ พี address แล้วก็พิมพ์นะคะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง นะคะ ใส่เลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ สองร้อย นะคะ ก็คือเลข สามสิบ ก็คือให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน ก็คือ สาม ตัวนี้นะคะ ให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน แต่ว่าด้านหลังสุดนี้คือเราสามารถเซตเลขอะไรก็ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสองห้าสี่ แต่ต้องไม่ใช่ แต่ต้องไม่ใช่ สองร้อย นะคะ Subnet mask ก็ต้องเป็น สองห้าห้า ดอท สองห้าห้า ดอท สองห้าห้า นะคะ ดอท ศูนย์ อันนี้คือการเซตในส่วนของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในวงแลนเดียวกับตัวเครื่องสแกนหรือเครื่องบันทึกเวลา จากนั้นกดโอเคนะคะ และกดโอเคออกมานะคะ
比较好嘞。
จากนั้นนะคะก็ลอง ping ไอ พี ดู เข้าไปที่ Start พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี Enter นะคะ แล้วก็ลอง ping ใหม่เลย ping เว้นวรรค หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย นะคะ จากนั้นก็กด Enter
เลยทีนี้
อันนี้จะเห็นได้ว่าในส่วนของการ ping ไอ พี นะคะ ก็คือสำเร็จนะคะ ก็คือสามารถดำเนินการเชื่อมต่อได้นะคะ ตรงนี้ก็ให้ปิดในส่วนของตัวโปรแกรมตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ปิดในส่วนของตัว ping เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ลองเชื่อมต่อดูเลยว่าได้ไหม
ทาเคลือบให้มันไอ้นี่ก็ดีแล้ว
เนี่ยค่ะ จะเป็นการวิธีการเซตนะคะ ในส่วนของการใช้งานเชื่อมต่อเครื่องบันทึกเวลานะคะ โดยผ่านทางระบบแลนนะคะ โดยวิธีการต่อตรงนะคะ ก็ต้องเซตตามที่เจ้าที่ได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าในกรณีที่ต่อแบบต่อแบบ switch hub หรือต่อแบบที่สอง ก็คือ switch hub หรือว่าแบบเราเตอร์เนี่ย ไม่ต้องมีการไปเซตตรง ไอ พี วี โฟร์ สี่ เมื่อสักครู่นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้เลย โดยลอง ping ping ไอ พี ก่อนนะคะ
เฮ้ย